นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัณหายะปุดดิโตโลโก ชรายะปริวาริโต มัจจุนาปิหิโตโลโกทุกเขโลโก ปฏิทิโต ติ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้รับประทาน วิสัชนาพระธรรมเทศนา ในสภาวะธรรมกถา ว่าด้วยเรื่องของธรรมชาติธรรมดาของชีวิตสังขารที่เกิดขึ้นมา อนุรูปแก่กุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ ของคณะเจ้าภาพ ในฝ่ายบรรพชิต มีท่านเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธเป็นประธาน ในฝ่ายฆราวาสมีท่านผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธาน พร้อมด้วยบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ ได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นเอกฉันท์ ทำให้งานนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษ เมื่อเราเข้ามาสู่ภายใน อุทยานธรรมอตุโลสำราญนิเวศ จะเห็นความมหัศจรรย์ ในสถานที่ อันเป็นบริเวณอุทยานมีการเตรียมพร้อมไว้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ อาคารสถานที่บริเวณรอบเมรุ แสดงว่าได้มีการเตรียมพร้อมมาเป็นเวลาหลายปี เราจะมองเห็นสถานที่ต่างๆศาลา ซ้ายขวา ตรงกลางมีเมรุ และก็ ด้านหน้าเมรุก็มีสถานที่พักของพระเถระผู้ใหญ่ มองดูแล้วก็น่าชื่นชมยินดีกับความเตรียมพร้อมของ ผู้เป็นเจ้าภาพโดยเฉพาะท่านผู้มรณภาพ งานวันนี้เป็นวันกำหนดวันสุดท้ายในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร ของพระเดชพระคุณพระราชวรคุณสมศักดิ์ปัณฑิโต ผู้ถึงมรณภาพ ถ้าหากกล่าวโดยประวัติก็คงจะทราบแล้วว่า ท่านเกิดที่บ้านตาหนง ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อธรรม คุณแม่เบียน ดีมาก ท่านได้ รับการบรรพชาเมื่ออายุ 16 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2491 เมื่อเดือนมิถุนายน จากนั้นก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในปีพุทธศักราช 2494 หลังจากเป็นสามเณรมาอยู่ 5-6 ปี จากนั้นมาท่านก็อุปสมบทบรรพชาอุปสมบทมาตลอด ถ้าหากตามประวัติก็จะได้ทราบว่าอายุถึง 92 ปี พรรษา 72 ได้รับการอุปสมบท จาก ท่านพระครูรัตนากรวิสุทธิ์ ดูลอตุโล ทั้งที่เป็นสมณเณรทั้งที่เป็นพระภิกษุที่วัดบุรพาราม พระอารามหลวง เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ หลังจากการบรรพชาอุปสมบทแล้วก็ตั้งใจขยันหมั่นเพียรเรียนศึกษา ทำหน้าที่เป็นสมณเณรเป็นพระสงฆ์ที่ดีมาตลอด ดูตามประวัติโดยย่อแล้วจะเห็นได้ว่าพระเดชพระคุณ พระราชวรคุณนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็น พระในฝ่ายกองเลขานุการมาตั้งแต่ ยังเป็นพระหนุ่ม และได้รับการ ไว้วางใจจาก ผู้บังคับบัญชาให้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาด ให้เป็นเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าคณะจังหวัดมาตามลำดับและได้เป็นพระอุปัชฌายะประจำจังหวัด จนถึงวาระสุดท้ายท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุต จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายในเมื่ออายุ 92 ปี แม้กระทั่งฝ่ายบ้านเมือง มีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ก็ได้มอบถวายปริญญา ทางด้านการศึกษา แก่ท่านได้ รับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ ด้วยประสาทจิตเป็นที่น่ายินดียิ่ง จากนั้นท่านก็ได้รับหน้าที่ในการ ทำหน้าที่การปกครอง หน้าที่การส่งเสริมการศึกษา หน้าที่ในการเผยแผ่ หน้าที่ในการ ประกอบสาธารณูปการ และยังมีความมุ่งมั่นส่งเสริม ในด้านการศึกษาสงเคราะห์แก่บรรดาพระภิกษุสามเณร และบรรดาลูกหลานมาตลอด รวมไปถึงการ บำเพ็ญกุศลสาธารณสงเคราะห์ ก็ให้เป็นไปด้วยดี สิ่งที่น่า พิจารณาส่วนหนึ่งก็คือพระเดชพระคุณนั้นเป็นผู้มีความเคารพกตัญญู ในพระบุรพาจารย์ เช่นอย่างท่านได้มอบตัวถวายเป็นพระอุปถาก หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ซึ่งต่อมาท่านได้รับพระราชทานเลื่อนเป็นพระราชวุฒาจารย์ จนกระทั่งมรณภาพ ความกตัญญูรู้พระคุณส่วนนี้ส่งผลให้พระเดชพระคุณเจริญก้าวหน้ามา ก็ด้วยความยึดมั่นในกตัญญูกตเวทิตาธรรม ใจมั่นกตัญญูประจักษ์รู้บุญคุณคน คือใจใฝ่กุศลเป็นต้นทางสร้างความดี ใครเคยมีบุญคุณได้เจือจวนอื้ออารีควรตอบกตเวทีเป็นมงคลดลสุขเอ่ย ชื่อว่ากตัญญูตั้งกตเวทีโตตอบความสอบเจ้าสั่งไว้ความให้สิห่างเหิน มีแต่ลือซ่าเขินเงินค่ำสิไหลหลังมาแล้วยศลาพร้อมทั้งหมู่สรรเสริญทั้งความสุขสิเวียนเวินมาพร้อม ให้เจ้ามีจิตน้อมทำตามพระเจ้ากล่าวมานี้ทางดีเพิ่นเทศไว้เฮาซี่ส่องให้เห็น ไผผู้เป็นคนสร้างประโยชน์สุขทั้งโลกเป็นผู้หวังประโยชน์กว้างฟังแล้วเห็นตองนั่นท่อนวงว่านเสื้อตาย่ายพ่อแม่ ควรที่นบนอบไหวย่อไว้ที่สูงพลาบุญมากคำแนมน้ำอยู่ทรงคงสิลุลาบใดโดยดามดังประสงค์แท้แล้ว ก็สมด้วยนัยยะพระบาลีที่พระองค์ได้ทรงยกย่องเอาไว้ว่าสัปปุริโสภิกขเวกตัญญูกตเวทีโหติ ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษคือคนดีย่อมเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ภูมิเวสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณนี่เป็นภูมิชั้นของสาธุชนคือคนดี หมายความว่าคนเราจะเป็นคนดีในสังคมทางศาสนาได้ต้องมีความกตัญญูเป็นบทเริ่มต้น ก็ขอให้เราทุกคนได้สังเกตเอาเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดี ตามประวัติ เท่าที่ได้ทราบนั้นก็ทำให้เราได้มีความชื่นชมยินดี กับผลงานที่ผ่านมา เนื่องจากพระเดชพระคุณพระราชวรคุณสมศักดิ์ ปัณฑิโต ท่านได้เจริญรอยตามพระบุรพาจารย์ทุกอย่าง ตลอดถึงเดิน ตามรอยเท้าของพระอริยเจ้าในครั้งพุทธกาลไม่ผิดพลาด ได้รับความเจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด มาในช่วงบั้นปลายของชีวิตอายุสังขารแก่ชราภาพลงไปมาก การปฏิบัติศาสนกิจก็ค่อนข้างจะมีปัญหาตามสมควร แต่ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีว่าพระเดชพระคุณได้รับ พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันทรงรับไว้เป็นภิกษุไข้ ในพระบรมราชานุเคราะห์ ได้รับการเยียวยารักษาณห้องปลอดโรค ที่กุฏิพิทยาภรณ์ ในวัดบูรพาราม พระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติ มาเป็นระยะระยะ ประกอบเวลาที่ท่านอยู่ในพระพุทธศาสนานั้น ถ้านับเป็นวันก็ 21,712 วันโดยประมาณ แต่อายุก็ 92 ปี พรรษา 72 ก็ถือว่าเป็นรัตตัญญูบุคคลที่น่าเคารพบูชา ท่านได้ถึงแก่มรณภาพ ในช่วงของวันที่ 25 เมษายน 2566 ทำให้เราได้เกิดความสังเวชสลดใจในหมู่พระสงฆ์ และก็ให้เกิดความเศร้าโศกโศกอาลัย แก่บรรดา สาธุชนศิษยานุศิษย์โดยทั่วกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย เรื่องของธรรมดาก็คือการเกิด ขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นเป็นลักษณะของสังขาร เป็นมาพร้อมกับโลกโลกตั้งขึ้นเมื่อไหร่ ก็นำเอาความเกิดแก่เจ็บตายมาด้วยเมื่อนั้น เราจะเห็นได้จากการสวดพระพุทธมนต์ ในธรรมนิยามสูตรที่พระสงฆ์ท่านสวดเมื่อตอนกลางวันว่า อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจา สัพเพธัมมาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมานัตตา ก็มีความหมายว่าพระตถาคตคือพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาก็ตามไม่อุบัติขึ้นมาก็ตามคือเกิดก็ตามไม่เกิดก็ตาม ธรรมธาตุธรรมทิฏฐิธรรมนิยามก็คือความที่สังขาร ทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ทนได้ยาก ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาก็มีอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงยุคใดยุคหนึ่ง เกิดขึ้นมาโดยตลอด ธรรมชาติธรรมดาสอนให้คนเราได้พิจารณาอยู่ทุกขณะทุกเมื่อทุกวันทุกเวลา แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะน้อมนำเอาธรรมชาติธรรมดามาสอนตนได้ ก็นอกเหนือจากมนุษย์ผู้มีสติปัญญาพอที่จะ นำมาพิจารณาแก้ไขเช่นอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์เป็นสิทธัตถกุมาร ได้ทรงเอาพิจารณาในเรื่องของธรรมชาติธรรมดาคือเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นข้อพินิจพิจารณา ให้เกิดธรรมสังเวชและก็ทรงบำเพ็ญด้วยความบากบั่นจนกระทั่งได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมชาติธรรมดาสอนเราอยู่อย่างที่อาตมาภาพได้เขียนเอาไว้ว่า แสงอรุณเบิกฟ้าบุรพาทิตความมืดมิดเดือนลางค่อยจางหาย แสงทองส่องมองเห็นเป็นประกายนิมิตหมายวันใหม่ใกล้เข้ามา มวลมนุษย์ปักษาคณาสัตว์ต่างเร่งรัดทุ่มแรงแสวงหา ได้ปัจจัยมาบำบัดเลี้ยงอัตตาสืบพันมาแก่แก่ป่วยและม้วยมอน ควรแสวงแสงธรรมนำชีวิตให้ดวงจิตแจ่มจำรัดประภัสสรใช้สติปัญญาเป็นอาภรณ์คอยสังวรระวังใจมั่นคง แสงธรรมส่องถึงใจดับไฟทุกข์ช่วยเตือนปลุกตื่นจากโลภได้โกรธหลง เกิดวิชาสว่างล้ำดังจำนงทุกอย่างปลงมองเห็นชัดอนัตตา ผู้ที่มีปัญญาคือมีปัญญาจักษุเท่านั้นที่จะมองเห็นได้ มีตัวอย่างพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้สืบทอดมาในครั้งพุทธกาลเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของพระเดชพระคุณพระราชวรคุณสมศักดิ์ปัณฑิโตดีมาก เราก็ควรจะเอาธรรมะกลับไปเพื่อพิจารณาให้เกิดประโยชน์แก่ตน ได้อัญเชิญพระคาถาขึ้นมาในตอนต้นว่าตัณหายะปุดิโตโลโกเป็นอาทิ แปลความว่า โลกอันตัณหาก่อขึ้น ความชรา โลกอันชราแวดล้อม โลกถูกมรุตยูคือความตายสกัดกั้นเอาไว้ โลกจึงตั้งอยู่ในกองทุกข์ คำว่าโลกนั้น เป็นภาษาบาลี มีวิเคราะห์ศัพท์ว่ารุชติติโลโก ภาวะอันใดมีการย่อยยับแตกสลายชำรุดในที่สุด ภาวะนั้นชื่อว่าโลก โลกนี้ท่านจำแนกเอาไว้สามประการ หนึ่งสังขารโลก โลกคือสังขารได้แก่ร่างกายชีวิตจิตใจ สองสัตวโลกได้แก่หมู่สัตว์ผู้อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดิน สาม เกี่ยวกับ <coughs> โลก คือแผ่นดินเรียกกันว่าโอกาสโลก แต่ในพระคาถานี้มุ่งหมายเอา โลกคือสังขาร อันหมายถึงชีวิตอัตภาพร่างกายจิตใจของมนุษย์และสัตว์ และหมายถึงสัตว์ทั้งหลายผู้อาศัยอยู่ในโลกนี้ คนธรรมดาโดยมากก็คิดว่าเราเกิดมาเพราะมีพ่อมีแม่เป็นผู้ให้เกิด แต่ลึกลงไปกว่านั้นผู้ให้เกิดก็คือตัณหา ดังพระบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าตัณหาชเนติปุริสังตัณหายังคนให้เกิด เป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ของคนเรานั่นก็คือกิเลสตัณหาตัวนี้สำคัญมากนัก ตัณหามีอยู่สามประการกามตัณหาอยากได้ ภวะตัณหาอยากมีอยากเป็นวิภวะตัณหาอยากไม่มีอยากไม่เป็น มารวมเกกันเป็นภวะเนติตัณหาตัณหาเป็นเครื่องนำไปสู่ภพ พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าตราบใดที่มนุษย์และสัตว์ยังพากันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เนื่องจากมีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากยังตัดขาดไม่ได้ก็ต้องเร่ร่อนไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ เพราะว่าการเกิดเป็นทุกข์ร่ำไป เมื่อ มีโอกาสประสบด้วยเหตุการณ์ต่างๆสามประการก็คือมีวิญญาณังปีชัง มีวิญญาณเป็นเหมือนพืช กรรมังเขตตังมีกรรมคือการกระทำเป็นเหมือนพื้นที่ ตัณหาสิเนโหมีตัณหาเป็นเหมือนยางเหนียวคือเชื้อ ที่จะให้เกิดต่อไปก็เกิดขึ้นได้ทันที ดังพระบาลีว่าอเนก ชาติสังสารังสันทาวิสังอนิบิสังคหกาลังคเวสันโตดุขาชาติปุณปุนัง เราตถาคตแสวงหานายช่างคือตัณหา ภาษาบาลีว่าตัณหาวัฏกี ผู้สร้างอัตภาพเรือนหลังนี้เมื่อยังไม่ประสบก็เร่ร่อนไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ เพราะว่าการเกิดเป็นทุกข์ร่ำไป เพราะฉะนั้นการเกิดจึงถือว่าเป็นต้นแห่งความทุกข์ทั้งปวง เพราะจะต้องนำเอาความแก่ความเจ็บความตายตามมาได้ทุกโอกาส นี่ได้ในคำว่าตัณหายะอุดิโตโลโก ในบาทพระคาถาที่สองพระองค์ทรงแสดงว่าชรายะปริวาริโต โลก ถูก ความแก่แวดล้อมล้อมหน้าล้อมหลัง ล้อมไปหมดทุกอย่าง แม้ตั้งแต่เรานอนหลับความแก่ก็ต้องแวดล้อมเอาไว้ เพราะความแก่นี่เป็นบริวารของพระยามัจจุราช คอยเตือนสอนเราให้รู้จักอยู่ทุกโอกาสทุกเมื่อแต่เราอาจจะไม่เข้าใจ ปลายชีวิตคนเราคือเฒ่าแก่ สังขารแย่โทรมสุดใกล้จุดหมาย หูก็อื้อมือก็สั่นตามันลายจะพลิกกายหมายสุขทุกข์ก็มา นั่นเขาเตือนไว้ว่าอย่าประมาทมัจจุราชสนใจฝันใฝ่หาไม่นานนักจากดิ้นสิ้นชีวาต้องนำพารีบทำสร้างกรรมดี เพราะฉะนั้นความแก่ก็ไม่ได้หมายถึงความแก่ชนิดหัวงอกหนังเหี่ยวย่นยานฟันหัก ไม่ได้หมายถึงแค่นั้น พอเราถือปฏิสนธิในครรภ์ของแม่ก็เริ่มแก่มาทุกวันทุกวันอย่างที่เรียกว่าท้องแก่ เป็นความแก่ที่ปกปิดดวงตาคือปัญญา คนเราจะมองเห็นความแก่ก็เมื่อเห็นผมงอกเป็นต้นเท่านั้น แต่ในทางพระพุทธศาสนาเริ่มแก่มาตั้งแต่เริ่มเกิดทีเดียว ก็ขอให้เราได้เข้าใจว่านี่แหละก็คือเรานั้นถูกความแก่แวดล้อมอยู่ทุกการทุกเวลา ต่อมาบาทพระคาถาที่สามที่พระองค์ได้ทรงแสดงว่ามัจจุนาปิหิโตโลโก โลกถูก มฤตยูคือความตายสกัดกั้นเอาไว้ คือไม่มีทางเดินต่อไป มีคำอยู่คำสองคำว่ากาลังกตวากระทำแล้วซึ่งกาละ กาลกโตมีกาละอันกระทำแล้วหมายถึงหมดเวลา หมดเวลาที่จะทำอะไรต่อไปการสร้างคุณงามความดีหมดโอกาส ดังพระบาลีว่ายดาปุญญักขโยโหติสบะเมตังวินัสติเมื่อใดสิ้นบุญไปคือตาย ทุกอย่างก็หมดความหมาย เราไม่มีโอกาสที่จะอ้อนวอนขอร้องเอาไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนหนุ่มคนสาวตายด้วยกันทั้งหมด ดังพระบาลีว่าดหราจะมหันตาจะเยบาลาเยจะปันดิตาสัพเบมัจจุวสังยันติสัพเบมัจจุปรายนา ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนโง่คนฉลาดล้วนไปสู่อำนาจของความตายล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า สัพเบวะนิกิปิสันติ ภูตาโลเกสมุสยังสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจักทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนดีคนเลวเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามหากษัตริย์ตายด้วยกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องสำรวมระวังที่จะต้องทำคุณงามความดีไว้ให้พร้อม ความตายไม่ยกเว้นใครๆตายแน่อย่าสงสัยอย่าเศร้า อย่าห่วงสิ่งใดๆทั้งหมดประคองจิตอย่าร้อนเร้ามุ่งให้ตายดี ตายนั่นตายทุกคนแต่ตายอย่างมีเกียรติมีศักดิ์มีศรีคือการตายอย่างมนุษย์ย่อมมีคุณค่า เตรียมพร้อมเมื่อจากบ้านฉันใดธาตุดับจงเตรียมใจเยี่ยงนั้นเตรียมรู้ยิ่งขึ้นไปถึงปล่อยวางนาซึ่งโลกทุกประเภทนั้นเช่นนั้นพระองค์ หมายความว่า เราจะเดินทางไปสู่โลกหน้าเราจะต้องเตรียมพร้อมด้วยทานศีลภาวนาเป็นเสบียงทางเพื่อไปสู่โลกหน้าอย่างมีความผาสุก ถ้ายิ่งขึ้นไปถ้าหากปล่อยวางได้ในเรื่องของ อัตภาพร่างกายสังขารสามีภรรยาบุตรธิดาก็ยิ่งประเสริฐยิ่งขึ้น เราทุกคนเกิดมาเราต้อง มีโอกาสจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบใจทั้งหลายทั้งปวงไปไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าตลอดไปได้ สมบัติพสถานที่เราได้มาด้วยการลงทุนลงแรง หาประสบการณ์ต่างๆเมื่อหมดลมหายใจก็สิ้นค่าไม่มีอะไรสำหรับตัวเรา ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขาก็ไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าเจ้าแต่สุขสนุกไฉนเจ้ามาตัวเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา ขอให้บรรดาพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้โปรดพิจารณาความเป็นจริงตามที่ได้แสดงมาให้ทราบว่าโลกคือตัวเรานั้นเกิดมาจากตัณหา ตัณหาเป็นผู้ก่อให้เกิด เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่ชรา รวมไปถึงความเจ็บคอยแวดล้อมติดตามอยู่ทุกโอกาส สุดท้ายก็ถูกปิดทางเดินต่อไปก็คือพระยามุจราชนั้นจะต้องคอยห้ำหั่น ให้ถึงวาระสุดท้ายเป็นการปิดฉากชีวิตในบั้นปลายอย่างแท้จริง ชีวิตไม่ยั่งยืน เราคนอื่นไม่ต่างกัน เกิดมาก็นับวันเปลี่ยนแปรผันสู่ความตาย ความตายมีแน่นอน ขอผัดผ่อนไม่สมหมาย มีจนต้องวางวายเมื่อไรสิ้นเป็นดินไป เกิดขึ้นก็นำมาความชราและป่วยไข้ ความตายตามมาไว ผูกมัดไว้ไม่ปล่อยวาง ชีวิตมีผองภัยทั้งน้อยใหญ่มาขัดขวาง รู้แล้วต้องปล่อยวาง ฝึกอยู่อย่างผู้รู้ทัน เกิดขึ้นตายตามมา ธรรมดาแห่งธาตุขันธ์ ตั้งสติทุกคืนวันเราแปรผันไม่มั่นคง ความเจ็บก็รุมเอา หนักไม่เบาทั้งไหลหลง แก่แล้วต้องปล่อยปลง อย่าไปหลงสิ่งกำบัง ชีวิตลมหายใจสิ้นเมื่อใดถูกเผาฝังตามกฎอนิจจังและทุกขังอนัตตา ท่านเอ๋ยอย่าประมาทลืมเชื้อชาติศาสนา ทำดีทุกเวลาอิ่มอุราด้วยผลบุญ ยามไปสู่โลกหน้าบุญธรรมมาพาอุดหนุน สุดท้ายกลายเป็นทุนพบไปอุ่นบรมธรรม อิมินากตปุญเญนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่พระเดชพระคุณพระราชวรคุณสมศักดิ์ ปัณฑิโตดีมาก ได้กระทำบำเพ็ญมาด้วยตนเองก็ดี ด้วยบุญกุศลที่บรรดาบรรพชิตคฤหัสถ์ ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ จงรวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ ได้เกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ล่วงลับไป ผู้มรณภาพไป และขอให้บรรดาสาธุชนทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ มีความสุขกายสบายใจ ทุกข์โศกโรคภัยหายไป มีความสุขสวัสดีในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาเห็นสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ที่จบลงไปนั้นเป็นพระธรรมเทศนาแสดงโดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรดิลก หลวงปู่สมาน สุเมโธ เปรียญธรรม 9 ประโยค ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ จังหวัดขอนแก่น